สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขผู้สุขคนครับผมมื้อนี้ครับผมเฮาก็มากับแม็กกินแหลกครับผมมื้อนี้มาเลาะทงเลาะทานะครับผมนะครับแจ็คสีมาอีหยังมื้อนี้เบ้าสุฟังเพิ่นเบิ่งสุฟังดูว่าสีมาอีหยัง
มารอทวงครับมื้อนี้พี่น้อง วันที่ผ้ารอไอ้มันเปลี่ยนมันเลยครับผม
พาไปเบิ่งครับผมมื้อนี้พาไปจับหนูครับ
นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
พุ่นหนูอยู่พุ่นน่ะ
หนูใช่ละมันนี่
อยู่ไสล่ะ เดี๋ยว
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
หนูอยู่ใช่
ตอนนี้หนูกำลังอยู่ในฮูอยู่นะครับ
ครับสวัสดีครับผม
มึงครับพี่น้องลงตัวปัญญานะครับผมมึงสิพาไปแจงมื้อนี้ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพานำนะครับ หนูตัวนี้นะครับผมไปอ่อมนะครับใส่กระผักกระแง่งครับผมเดี๋ยววันนี้ไปเก็บผักกระแง่งก่อนครับไป
เบิ้งวันว่างๆเบิ้งเบิ้ง
อาร์ตมีลูกแค่นี้5 ลูก อาร์ตส่งมาแค่5 ลูกเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายคลิปอยู่ เอาเก็บผักกระแง่งนี่แหละ ก็ได้เอาไปใส่กับกันขวแมวมือนี่
นี่
ผักกระแง่งบ้านโตตีเวียงเซนนะ
แม่นบ่ครับพี่น้อง
หาไหมนี่ผักกระแง่งเนี่ย
เปิดกระยังมาซัน
ไหนไหน มันไม่มีแม่ต้องเป็นห้องมึงนะ
ไปเร็วเร็วเร็ว
นี่นี่นี่ตัวใหญ่เลยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
พร้อมแล้วครับ
พี่น้องเบิ่งมันเด้อมันสิพากันจอบไป
เฮ้ยเหยียบ
พี่น้องพี่น้อง
ปาดตัวใหญ่เลยหนูแม่
หาแรกขวางเอ้ยแม่บอกค่ะ
ดูนะครับดูนะครับดูนะครับกำลังไปเก็บ ข้าวนะครับเก็บข้าวขึ้นรถนะครับ เพื่อนเพื่อน รุ่นแม่คนอูดอ่ะ เบิ่งดู ดูนะครับรถกระบะมาแล้วนะครับเนี่ย
ฮ้อนแดดพี่น้องฮ้อนแดด
ฮ้อนวะครับฮ้อนมะ
ฮ้อนหลาย นะครับ เฮ็ดแล้วก็แล้วพี่น้องนะครับนี่แหละเขาเรียกว่ากระดูกสันหลัง
สันหลัง
ของประเทศไทยนะครับ นี่แหละพี่น้องก่อนสิกินเขาแต่ละเม็ดเขาก็ต้องคิดด้วยครับ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับ ผมลองให้เด็กน้อยมาเบิ่งนะครับ ผมเพื่อเขาสิได้หูจากคุณเขาคุณน้ำนะครับ ผมมื้อนี้กับพาเขา มาสีเขานะครับ อยู่หน้านะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องอาร์ตี้ช่วยคนพเนจรด้วยนะครับ